สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อฉุย วัดคงคาราม จังหวัดเพชรบุรี สุดยอดเหรียญมหาอุด หยุดมัจจุราช เป็นเหรียญมากประสบการณ์ มีความนิยมสูงมาตั้งแต่ครั้งอดีต สนนราคาเล่นหาจึงสูงมาก จะหาชมของแท้ได้ยากพอสมควร ของแท้พบเจอก็จะมีสภาพที่สึกกร่อน ตามอายุ เพราะเหรียญนี้สร้างปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ กว่า นับถึงปัจจุบัน ก็เกือบหนึ่งร้อยปี จึงจัดอยู่ในเหรียญเบญจภาคี หนึ่งในห้าเหรียญ สุดยอดหายากของเมืองไทย เป็นเหรียญรูปหลวงพ่อฉุยครึ่งองค์นะครับ เหรียญนี้สภาพจะสึกนะครับ เป็นเหรียญมีประสบการณ์ในอดีต คนยุคเก่าจะแขวนบูชาติดตัวกันตลอดนะครับ เลยมีสภาพสึกกร่อนตามอายุนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันห้านะครับ มีอักขระนะโมพุทธายะ ลูกศิษย์ชาวเพชรบุรีต่างรู้กันว่า หลวงพ่อฉุย ท่านเป็นพระเถระยุคเก่า มีวิชาอาคมแก่กล้ามาก ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ และประสบการณ์เหรียญของท่าน จึงเป็นอีกหนึ่งเหรียญหลักในวงการพระเครื่อง ที่นักนิยมต่างเสาะแสวงหา มีสนนราคาสูงมากในยุคปัจจุบัน หลวงพ่อฉุย เป็นพระเกจิชื่อดัง เป็นที่เคารพของชาวจังหวัดเพชรบุรี และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ดังหนังสือแจกงานศพ หลวงพ่อฉุย นิพนธ์โดย สมเด็จพระเจ้า บรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงนิพนธ์ไว้ว่า ข้าพเจ้ามีความยินดี จะรับเป็นธุระ ช่วยงานศพ พระสุวรรณมุนี หรือหลวงพ่อฉุย ซึ่งเป็นพระครูที่ข้าพเจ้า คุ้นเคยมาช้านาน ตั้งแต่พระครูอยู่ในรัชกาลก่อน ท่านเป็นอาจารย์วิปัสสนา มีลูกศิษย์ลูกหา มากกว่าใคร ทั้งเมืองเพชรบุรี แม้แต่หลวงพ่อแดง แห่งวัดเขาบันไดอิฐ สุดยอดเกจิดังแห่งเมืองเพชรบุรี ท่านยังกล่าวไว้ว่า อาจารย์ของท่าน คือหลวงพ่อฉุย แห่งวัดคงคาราม และหลวงพ่อแดง ยังพกเหรียญหลวงพ่อฉุย ติดย่ามตลอด เหรียญนี้เป็นคำกล่าวของชาวเพชรบุรีไว้ว่า เป็นเหรียญมหาอุด หยุดมัจจุราช เป็นหนึ่งในเหรียญเบญจภาคีนะครับ ของประเทศไทย หลวงพ่อฉุย วัดคงคาราม จังหวัดเพชรบุรี วันนี้ก็พามาชมเหรียญหลวงพ่อฉุย วัดคงคาราม เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ